Morning ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า จะปีใหม่แล้วเหรอวะ อันนี้เดือนธันวาคมแล้วนะครับ จะปีใหม่แล้วเหรอวะ อีกแค่หนึ่งสองสามสี่ มันยี่สิบเก้าใช่ไหมสามวันจริงเหรอ คือพอเราอยู่ในช่วงวัยที่แบบเลิกเป็นนักศึกษาแหละ มาได้ทำงานด้วยแล้ว ผมรู้สึกวันหนึ่งนี่มันผ่านไปไวมากนะ <laughs> Morning นะครับ Morning ในตอนเที่ยงสี่สิบห้าเพิ่งตื่นครับผม ตอนนี้กำลังนั่งตัดวิดีโออยู่อยู่ร้านคาเฟ่ พอดีตรงนี้มันเป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้หอผมครับ ก็หอผมอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ทางขวามือผม ผมก็แค่เลี้ยวขวาแล้วก็เดินมาตามทาง แล้วก็จะอยู่ทางซ้ายมือผมห่างกันแค่ ร้อยเมตรเองไม่ไม่เกินนั้นนะครับ ใกล้ก็เลยมากินกาแฟบ่อยๆ แล้วก็ มากินนั่งเล่นบ่อยๆครับ ตอนนี้มาห้องละ ตอนแรกว่าจะไปปริ้นไปทำป้าย แต่ว่ารถเยอะจริง รถเยอะแล้วมันเสียเวลากับการขี่รถ กลัวจะไม่ทันหุงข้าวนะครับ ก็เลยกลับมาก่อนดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะมาหุงข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมของเตรียมอะไรนะครับ ดูไว้หลายที่อยู่ว่าจะขายตรงไหน แต่ว่าก็ไม่รู้เนาะว่าจะขายได้ไหม จะอะไรเหตุผลต่างๆนานา หมดนี่สามสิบบาท ถ้ารวมแล้วก็น่าจะประมาณหกสิบบาท อันนี้ไส้ครบละหกอย่างก่อนแล้วค่อยหุงข้าวนะ หุงข้าวสักตอนครึ่งนะฮะ ไข่แล้วก็เดี๋ยวเตรียมไส้เครื่องไข่ อันนี้มาเอาเตาแก๊สนะครับ เอาอันนี้ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่ไข่ครับ
พอดีตอนนี้ช่างตุ้มกับพี่มารีนาเขาช่วยกันตั้งร้านนะครับ เขาให้ผมออกมาหาอะไรกินรอก่อนนะ ผมก็เลยมากินน้ำปั่นร้านพี่ไลนะครับ ตรงถนนช้างเผือกเลย ตรงซีแยกช้างเผือกเลยครับผม
นี่เป็นโรตีช้างเผือกของพี่มารีนานะครับ แล้วก็ช่างตุ้มแกมาช่วยตั้งร้าน ผมก็มาช่วยด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนช้างเผือกสี่แยกแล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้ อันนี้ถนนช้างเผือกแล้วเป็นโรตีช้างเผือกเขาว่าดังมากเลยนะ ก็รสชาติก็ดีนะครับผมลองกินละ โอเคครับ ตอนนี้ก็ช่วยเขาเก็บตังร้านอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวเขาให้ผมมาสตาร์ทรถรอแล้วก็เดี๋ยวจะไปขายของนะครับ วนไปละตรงนั้นรถเยอะไม่มีที่จอด
จ่าย
ประสาทแดกแล้วพี่ <laughs> จักรยานเขาไม่หายนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเล่าต่อแล้วกันพอดีจักรยานผมหาย เนื่องจากพวกกะเลกะลาดขโมยจักรยานไปนะหลายๆอย่าง อันนี้มากินของหวานพอดี ร้านนั้นที่ตรงนั้นไม่มีที่ขาย อันนี้แก้ต่างของซินพี่เขา ต่างของซิน
บวม
เห็นเงียบไปหลายวันแล้ว
ไม่เงียบไม่คุยกับใครเลย
ไหนๆก็ไม่ได้ขายแล้วก็เลยไปตะเวนดูที่ดูทางไว้ขายของนะครับผมก็ได้คุยแลกเปลี่ยนกับแม่ค้าเรื่องว่าขายได้ไหมเป็นยังไงที่อะไรยังไงนะครับ ก็ได้รู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเลยนะครับผม
วันนี้เลยเมย่ามานะครับ คือที่มันไม่ขายไม่ได้เพราะรถมันจอดเรียงเต็มเลยเหมือนช่วงนี้เป็นปีใหม่เลย ปีใหม่เชียงใหม่รถเยอะมากเลยครับ อืมเชื่อละบางทีการทำตัวมึนๆก็ก็ได้นะ
มึนยังไงต้องมึนเท่านั้น
ครับต้องมึน
ต้องมึนเท่านั้นแต่ที่อยู่สภามันสั่งให้หยุด
อันนี้ผัด ซีอิ๊ว นี่ผมกินเป็นผัดก๋วยเตี๋ยวนะครับอร่อยมากเลย เผากระทะการเผาเครื่องอะไรให้สุกก่อนแล้วค่อยเอาเส้นลงนะครับมันแยกเนื้อแยกอะไรชัดเจนแล้วแบบมันอร่อยอ่ะมันไม่ได้เส้นติดกันเยอะๆจนแบบ รวมกันหมดสด รวมกันหมดอะไรเงี้ยนะครับ
เห็นรถเข็นในทริปไม่มี
ช่วยกันสูบลม
มันเข็นจะวงล้อเหล็ก โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง
Morning ในวันที่ ยี่สิบหก ตอนตีสองยี่สิบสี่นะครับ วันนี้ผิดพลาดในหลายๆอย่าง ก็หุงข้าวหุงอะไรเสร็จ ก็กะไปขายของ แต่เราก็กะจะไปขายของเรา พอเราไปขายของเราปุ๊บ รถเยอะมากเลย ไม่มีที่จอดขายของ ไม่ได้ขาย ไม่ได้ขาย ก็เลยวนไปดูที่แล้วกัน ว่าตรงไหนไปได้อีกไหม มีทั้งที่ที่ขายได้ ที่ต้องขายไม่ได้ ได้คุยกับคนนั้นคนนี้ ได้รู้ว่าที่ตรงนั้นตรงนี้เป็นอย่างไร บางทีผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่นะ กับการที่เราต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกเฟลๆนิดนึง
วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากเนาะไปขี่รถจักรยานดูที่ทาง แผนออกมาได้อะไรประมาณไหนนะแผนอะไรยังไงบ้างเนาะช่วงเช้าช่วงเย็นวางแผนชีวิตนิดนึงว่า มันจะออกมายังไงนะครับ
พี่ตุ้มแกไม่สบาย ซักผ้าก่อน มาช่วยพี่เขาเก็บร้าน ซื้อส้มตำกันนะครับ แก้หวัด
ตามแก้หวัด
ใช่สะดุ้งมากเลยโคตรเผ็ดเลยนะ
ไม่สบายต้องกินส้มตำแก้ไข้
อ๋อสะดุ้งนะ
พริกคือสุดยอดแล้วเนี่ย
ปากเกตแตกอะนะครับพี่ชื่อเนี่ยครับ
Morning นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายน กันยาอะไรยี่สิบเจ็ดธันวา
กินข้าว เพิ่งกินกาแฟเสร็จจากคาเฟ่ตรงนี้
วันนี้นะครับได้ไปออกโรงแรมลานาวิวนะครับผมไปออกอีเวนต์นะก็พอดีช่างตุ้มกับแฟนเขาเขาขายโรตีเนาะโรตีช้างเผือกครับผมก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วก็อร่อยนะครับก็เลยได้ออกอีเวนต์ผมก็เลย อ่ะขอไปเป็นลูกมือด้วยจะได้รู้ว่าการ entertain การขายของการเสิร์ฟคนคือเหมือนไปฝึกวิทยายุทธอะไรประมาณนั้นนะครับกับทางพี่เขานะก็ไปหาประสบการณ์ในการขายของครับ
อยากขี่รถนะครับบรรยากาศดี ทางเข้าทางเข้าโรงแรมอะไรไม่รู้ โอเคครับ อ๋อ นี่คืองานที่เราจะมาจัด จัดร้านเลยว่า จอด ที่ไหนให้มา นี่
ห้องน้ำสโมสรหมู่บ้านลานาวิวเลย
อ๋อ ห้องน้ำสโมสรหมู่หมู่บ้านอะไรนะพี่
ลานาวิว
ลานาวิวสึกร้อยสิบเอ็ดนะ
อืมอ่ะ
เสียงน้ำแรงมากเลย
น้ำเย็นเจี๊ยบ
ใช่ ขอล้างมือ ช่วยเขาจัดกล่องจัดอะไร แล้วก็บางทีก็หั่นโรตีบ้างอะไรเงี้ยก็ รอลูกค้ามาช่วย มาสั่งอะไรเงี้ยนะครับ ว่าเขาจะเอาอะไรใส่ไข่ใส่อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นลูกมือเขาก็ดีใจนะ ไม่รู้ดิได้ออกงานอย่างงี้บ่อยๆแล้วรู้สึกว่าการขายของมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอะไรเงี้ยเราได้เจอคน ได้ใช้ชีวิตได้เจอคนเยอะๆได้รู้ว่าความรู้สึกตอนที่เราจะต้องขายของต่อคนเยอะๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ดีใจนะ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในแบบในในนี้อะไรเงี้ยครับ กินไอติมเขา
ครับลงฟรีสี่แผ่นกับห้าแผ่น
<laughs> ขอขอไอติมเขาเขาก็มาเลี้ยงไอติมเหมือนกันครับ การเริ่มคึกคืนแล้วครับ คนเริ่มมาเยอะคิวอะไรอะไรละ
เฮ้ยอยากกินโอเด้ง
ก็ ฮะ
ถ้าอยากกินโอเด้งเดินเอาเลยนะ
<laughs> โอเค
เพราะแกเป็นอิสลามแกกินอะไรไม่ได้สักอย่าง
เอาเหรอ
เนี่ย
เอาเอาขยับขยับออกขยับออก รำเป็นวงสวยๆได้ไหมจ๊ะหน้าเวทีจ๋า หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้นจะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย พระยิ้มไม่หวานน้องจึงได้พานเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่งามเขาใส่บาดใจอาจมอง
ตอนนี้เที่ยงคืนแปดนาทีแล้ว แล้วก็รถมาจอดตรงนี้ เพราะว่า เดี๋ยวจะไปซื้อโกโก้ร้อนๆ
ครับผมดีใจครับ วันนี้ครับเก็บช่วยเขาเก็บของเก็บรอเสร็จละก็กลับมาจากบ้านเป็นบ้านจัดสรรก็สนุกมากเลยครับวันนี้ได้ทำโน่นทำนี่อะไร ได้เจอคนเยอะๆพบปะได้เจอคนทำให้เรามี contact แล้วก็เห็นอะไรในชีวิตมากขึ้นเนาะการดีลงานการจ่ายแบ่งงานการทำงานสังคมโลกความเป็นจริงที่ สังคมบริษัทเป็นยังไงอะไรเงี้ยเนาะคนขายฝ่ายจะซื้อฝ่ายขาย โฟร์แมนหรืออะไรที่เขามากินเลี้ยงอะไรกันอะไรเงี้ย สามสิบโลก็เฉลี่ยค่าน้ำมันก็ประมาณ รวมจอดนู่นจอดนี่ด้วยไม่เกินหนึ่งร้อยแล้วเขาให้มาสี่ร้อยก็ก็ดีครับได้ตังค์ส่วนนี้มา ให้แม่ดูก่อนนะ <laughs> แต่คิดว่าเดี๋ยวลองถามแม่ก่อนว่าให้แม่นะอะไรเงี้ย <laughs> แต่ถ้าแม่ไม่เอาก็เก็บไว้เป็นทุนสำรองในการขายของเป็นทุนสำรองในการใช้ชีวิตครับผมในการสร้างตัวของเราขึ้นมา ให้มีฐานะการเงินที่ดีขึ้นครับผม สำหรับวันนี้ นอนก่อนละกัน ฝันดีครับผมจุ๊บเจอกัน วันพรุ่งนี้ Good night Good night Good Good night Good night
ครับก็ตื่นเช้ามาตื่นสายด้วยล้างถ้วยล้างชามเก็บห้องกวาดห้องเดี๋ยวรอสักแป๊บนึงให้ฟื้นๆกันเดี๋ยวไปสามเดี๋ยวผมไปคาเฟ่ไปนั่งเล่นกินของหวานชิวๆอะไรกันแล้วก็ตอนเย็นเดี๋ยวไปช่วยต้ม อะไรตั้งร้านอะไรเงี้ยนะแล้วก็เดี๋ยวไปช่วยเขาไปวิ่งเล่นไปเลเตเตของเด็กน้อยนะครับ นี่อยู่หน้ามอราชภัฏนะครับเดี๋ยวจะไปแมคโครเชียงใหม่เนาะไปดูถังแช่ตู้เย็น ถังแช่น้ำแข็งอะไรเอาไว้แช่น้ำแช่อะไรเบอร์ว่าได้ขายหรือเก็บของ น้ำมันก็จะหมดแล้วว่าต้องเติมอีก ก็ขยับไม่ได้เลยก็ถือซะว่านั่งฟังเพลงแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วละอันนี้ซื้อมานี่กระติกอันนี้ แปดแปดเก้าเก้ามั้งเชื่อเล็กน่ารักดีอะชอบอะยี่ห้าลิตรนะครับ เล่นไปนะมีที่วางแก้วไว้นะแล้วก็อันนี้บอกคุณสมบัติต่างๆนะซึ่งเราอ่านกันเป็นประจำอยู่แล้วอันนี้มีที่ระบายน้ำด้วยด้วยเฮ้ยสุดยอดอ่ะ นี่เป็นฝาเปิด ไม่ใช่ <laughs> เปิดอีกฝั่งหนึ่งนี่ผมตกใจตัวนี้มันมีที่ล็อกเว้ยแบบไอ้เชี่ยโคตรดีที่ล็อกด้วย อะไรเงี้ยแบบว้าวแช่น้ำแข็งแช่อะไรยี่ห้าลิตรโคตรเยอะตอนนี้ก็ขายโรตีเรียบร้อยแล้ว ครับตอนนี้ก็มาช่วยเขาขายโรตีต่อ นี่เก็บร้านเก็บอะไรเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นี่ทางน้ำแข็งคู่ใจเราเล็กน้อยๆนะ ขายน้ำได้อยู่นะทำไปเล่น เดี๋ยว เราซื้ออะไรกินก่อนนะครับ เฮ้เดี๋ยวอันนี้เป็นรถพี่เขานะผมยืม